สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ขอสวัสดีเป็นทางการแล้วกันเนาะไม่กราบเนาะถ้ากราบนี่คงเป็นพระละนะครับผมก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ถามเข้ามานะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยากให้มันกดเงินสดได้นะครับไม่อยากรูดซื้อสินค้าเลยนะครับผมมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบางรายการน่ะเขาให้มาต้องรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเขาอยากให้มีการหมุนเวียนในเศรษฐกิจของเขานะครับผมก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ก็ยังมีบางรายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผมผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็เดือนนี้รู้สึกว่าน่าจะกดได้นะ ไม่ต่ำกว่า500นะถ้ารวมกันนะไม่เกินนี้แน่นอนนะครับไม่เกิน530บาทนะครับผมถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเงินที่เพิ่มเข้ามา500นั่นน่ะก็ไม่สามารถกดได้เช่นกันนะครับก็ให้รูดซื้อสินค้านะครับผมเพราะว่าเขาจะเป็นการควบคุมสินค้าบางอย่างที่เขาห้ามจำหน่ายอย่างเช่นสุราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถรูดซื้อได้นะครับก็คือแบบอยากให้ชาวบ้านน่ะรูดซื้ออาหารข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องไข่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ว่ากันไปเนาะแต่สำคัญนะครับผม มีเงินสดนะครับผมที่สามารถกดได้3รายการนะครับจะไปมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมหลักๆแล้วนะครับผมจะมีอยู่3รายการนะครับผมก็คือเงินสดของผู้พิการนะครับผมอ้าวงงอะสิครับ บัตรคนจนมีเงินผู้พิการเข้ามา200ได้ยังไงนะครับผมก็คือผู้พิการเนี่ยเขาเริ่มเดือนตุลานะครับผมเขาปรับจาก800เป็น 1,000 บาทนะครับอีก200บาทจะโอนเข้าบัตรคนจนนะครับผมก็คือผู้พิการคนที่ถือบัตรคนจนเนี่ยก็สามารถไปกดเงินสดได้เลยนะครับผม200บาทสามารถกดออกมาได้เลยนะครับแต่ยังไม่มีวันที่ชัดเจนว่าวันที่ไหนนะครับผมก็รอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะหามาให้นะครับอีกทีนึงนะครับผมแต่เงิน800นั้นใครรับเงินเข้าบัญชีหรือว่า อบต.หรือว่าอะไรก็ดีนะครับก็สามารถกดได้ต่างหากเลยนะครับผมส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าจะเข้าทุกวันที่10ของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเงินส่วนนั้นนะครับของผู้พิการนะ800บาทนะจะเข้าทุกเดือนอยู่แล้วของวันที่10นะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับใครรับที่อบต.ก็ไปรับที่อบต.นะครับผมแล้วก็ส่วน200ที่เขาเพิ่มให้มาเนี่ยมันจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่รู้ว่าวันที่ไหนชัดเจนนะครับถ้ารู้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็รายการที่2นะครับผมเงินค่าน้ำประปานะครับผมไม่เกินคนละ100บาทนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟ ใช้น้ำประปาตามเกณฑ์นะครับผมสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเดือนหน้าจะเข้ามาให้นะครับทุกวันที่18ของเดือนนะครับผมเข้ามานะครับผมตามจำนวนจริงที่เราใช้ไปนะครับสามารถกดมาเป็นเงินสดได้นะครับเงินส่วนนี้นะครับผมแล้วก็รายการที่3นะครับเงินค่าไฟฟ้าไม่เกินคนละ230บาทนะครับผมก็สามารถเข้ามา แบบค่าน้ำเลยนะครับก็จะเข้าของวันที่18ทุกเดือนนะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับคนที่ใช้น้ำใช้ประปา ตามเกณฑ์นะครับใช้น้ำใช้ไฟตามเกณฑ์นะครับก็จะได้รับโอนเข้ามาทุกเดือนนะครับผมแต่ให้สำรองจ่ายไปก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คำถามถามมาเยอะมากนะครับคนที่มีบัตรอยู่แล้วต้องไปลงทะเบียนหรือไม่นะครับผมเนื่องจากเมื่อเช้าผมได้ลงคลิปไป1คลิปนะครับเกี่ยวกับการทำบัตรคนจนนะครับผมลงทะเบียนบัตรคนจนอาจจะเร็วกว่าเดิมนะครับผมอาจจะเร็วกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ถึงต้นปี64นะเท่าที่ผมดูจากที่ประชุมนะครับผมที่เขาวิเคราะห์กันน่ะเพราะว่าอนุมัติงบอนุมัติอะไรช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับอาจจะมีการลงทะเบียนเร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับต้องลงใหม่หรือไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องลงใหม่นะเขาน่าใช้ระบบคัดออกนะครับผมดูว่ารายได้ใครเกินเกณฑ์ก็ตัดออกไปเลยอย่างเงี้ยถ้าลงใหม่หมดเนี่ยมันก็ใช้งบประมาณเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะเปิดรับคนที่ไม่มีบัตรนะครับเข้ามาลงทะเบียนนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ติดตามเอาไว้เลยนะครับผมใครที่รับชมข่าว3 TV ครั้งแรกก็กดติดตามมาเลยจะได้ไม่พลาดสิทธิโอกาสต่างๆครับเพราะว่าเรานำเสนอสิทธิที่รัฐบาลช่วยประชาชนนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดต่อตัวท่านเองนะครับผมก็ติดตามเอาไว้นะครับผม อ่ะ ที่สำคัญนะครับขอเตือนภัยนะครับผมก็จะพยายามเตือนทุกคลิปนะ จำไว้เลยนะครับ Line แอด Line Account Line Social อะไรต่างๆเนี่ยของธนาคารทุกธนาคารน่ะจะไม่มีการมาทักลวงขอข้อมูลอย่างเช่นขอบัญชี เลขบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเบอร์โทรรหัส OTP รหัสบัตรประชาชนหน้าหลังเนี่ยอย่าไปให้นะครับธนาคารทุกธนาคารไม่มีมาตรการนี้นะครับผมลวงเอาข้อมูลประชาชนไม่มีแน่นอนนะครับผมขอย้ำนะครับไม่ว่าเป็นธกส.ไทยคู่ฟ้าเขาออกมาเตือนนะครับผมก็ส่วนใหญ่แอปธนาคารพวกนี้เขาจะเอาไว้ เสนอผลิตภัณฑ์ของเขารายการของเขาว่ามีอะไรบ้างสินเชื่ออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูแต่ถ้ามีการลวงขอข้อมูลเนี่ยให้บล็อกทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นข่าวแอปปลอมของปลอมนะครับอย่าไปเชื่อมัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้พวกเงินกู้พวกอะไรเนี่ยหา ดู YouTube 5 คลิปได้100 บาทเนี่ย จ้างดู YouTube ฟรีอะไรเงี้ยอย่าไปหาทำนะครับผมไอ้พวกเนี้ยโจรทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้เลยไม่ชวนเล่นบาคาร่าหรือว่าเล่นแคนดี้นะครับล่าสุดผมเข้าไปนะครับผมชวนเล่นเกมแคนดี้บ้าบอนะครับแล้วต้องหลอกให้คนเติมเงินเข้าไปอีกนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การกู้เงินออนไลน์เนี่ยเตือนนะครับผมหนักมากตอนเนี้ย หลอกเอามัดจำประชาชนคนทั่วไปนะ เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ก็แล้วกันนะครับในคลิปหน้าแล้วกันว่ามีคนโดนเยอะแค่ไหนนะครับมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องโดนจ่ายค่ามัดจำไปแล้ว300 200บ้างแล้วไม่โอนเงินกู้มาให้นะครับอย่างเช่นกู้เนี่ย 5,000 ผ่อนเดือนละ250เนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับผมคนบ้าที่ไหนจะมาปล่อยครับมีแต่คนโกงเท่านั้นแหละครับ ไม่หลอกเล่นการพนันก็เนี่ยหลอกเอาค่ามัดจำนะครับจำไว้อย่าไปเชื่อเขา แล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากกู้เงินน่ะไปเลยออมสินดีกว่าออมสินกรุงไทยธกสนะครับดูว่าคุณจะกู้มาทำอะไรนะครับถ้าจะกู้มาการเกษตรก็ไปธกส กู้มาเพื่อการศึกษาก็ไปที่กรุงไทยนะครับลองไปปรึกษาเขาดูว่าเขามีสินเชื่ออะไรบ้างนะครับผมล่าสุดนี่ออมสินรอบ2นี่จะมีกู้ 50,000 มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะกู้ 50,000 นี่ทำสู้โควิดนะครับ ก็ลองดูนะครับไปติดต่อดูว่าตัวเองเหมาะกับสินเชื่อแบบไหนนะครับผม และที่สำคัญนะครับใครที่ลืมรหัส ATM รหัสบัตรคนจนตัวเองนะครับถ้ามีเงินสดเข้าแล้วกดเงินสดไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัสด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมโดยการสอดบัตรเข้าไปแล้วก็กรอกเลขเท่าที่เราจำได้นะครับให้มันครบ6ตัวนะครับ หรือใส่ตอง1ให้ครบ6ตัวก็ได้จากนั้นกดเลือกลืมรหัสคู่บัตรนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบเบอร์โทรถ้ายังมีเบอร์โทรของเราที่เรายังใช้อยู่ก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่านบัตรใหม่นะครับผม2ครั้งแล้วก็กดยืนยันนะครับผมมันจะมีให้กดหมายเลข OTP นะครับผมก็หมายเลข OTP จะเข้าเบอร์เราเราก็มากรอกยืนยันนะครับแล้วกดยืนยันไปนะครับขอย้ำว่าเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนกับบัญชีนี้เท่านั้นนะครับผมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 021092345 นะครับผมที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือไปหาเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์เลยนะครับผมก็จะมีแบบเด็กหนุ่มๆสาวๆนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็แนะนำดีมากนะครับก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนรหัสควรทำยังไงนะครับผมหรือว่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้หรือลืมจริงๆอ่ะไปที่เคาน์เตอร์เข้าไปในธนาคารเลยนะครับบอกว่า ลืมรหัสผ่านบัตร ATM อย่างเงี้ยเราก็เอาบัตรประชาชนไปนะครับเขาก็จัดการให้เรานะครับผมที่สำคัญนะครับผมใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวข่าวสารจะหยิบยกคอมเมนต์คำถามท่านมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว3 TV เอาไว้เลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดสิทธิของตัวท่านเองนะครับในการรับเงินส่วนต่างๆที่รัฐบาลจะช่วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว3 TV ได้เลยนะครับ